คุณเคยรู้สึกว่าบางทีชีวิตมันก็น่าเบื่อไหม กับที่เดิมๆ อาหารเดิมๆ ความคิดง่ายๆ ห้องเงียบๆ หายใจทิ้งไปวันๆ
หมดเวลาพักเบื่อแล้วพี่
หมดเวลาพักเบื่อแล้วเดินออกไปพักเบรกกับ lifestyle ใหม่ๆ ที่จะทำให้คุณตื่นตัว ตื่นเต้น ตื่นคิดกับ Awaken TV รายการที่จะพาคุณออกไปค้นหาความหมายของคำว่าตื่น ใช้เวลาของคุณให้มีคุณค่า ออกไปหาความทรงจำดีๆ ให้ชีวิตกัน พบกันแน่ที่นี่เร็วๆนี้ที่ true แปดสิบห้า very TV